ดีค่ะ จากผู้สาวทอบอค่ะ ในช่องเพนียดพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ให้จีโพใหญ่นะคะ วันนี้ก่อนจะส่งก็จะรีวิวเพนียดให้ดูนะคะ วันนี้ ก็มีเพนียด ส่วนมากจะเป็นคอนบนนะคะ เนี่ยคอนบน คอนบนวันนี้ก็มี4ตัวนี่ค่ะ สวยแต่ละตัว ค่ะฮอตค่ะ ช่วงนี้จะขายดี สั่งเยอะลูกค้าสั่งเยอะสุดหมานด้วยค่ะ ของพ่อใหญ่อ้วนหมาน นี่ค่ะ สวย ค่ะก็มีชานเดียวด้วยค่ะนี่ชานเดียวนกเขาใหญ่ อันนี้คอนบน อันนี้ชานเดียวจ้ะ นี่ชานเดียว กระทัดรัดเบาค่ะ ใส่กับไม่เศร้าได้นะคะต่อนกค่ะ อันนี้2ชานค่ะ2ชานสั้น จะยาว1 เมตรค่ะ นกเขาใหญ่เหมือนกันค่ะนี่เห็นไหม นกเขาใหญ่ เนี่ยค่ะ นกเขาใหญ่ ก็มี2ขนาดมียาว1 เมตร 20กับ ยาว1 เมตรค่ะกระทัดรัดดีค่ะ เหมาะสำหรับขึ้นต้นไม้ค่ะ ดักเกี่ยวได้นะได้ทั้ง2ข้างเลย มันมาข้างไหนก็ได้ข้างนั้นนะคะ แล้วไอ้นั่นตังบานค่ะตังบานดักเหยี่ยว เนี่ย ดักเหยี่ยวเหยี่ยวเยอะกินปลากินไก่เราเนี่ยค่ะ สวย ค่ะ วันนี้ก็จะส่งให้ลูกค้า ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ สั่งได้ โทรหาได้ก็ได้นะคะมีทุกช่องทางค่ะทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งLazada Shopee ในเพจในเรียวค่ะ ทั้งของพ่อใหญ่อ้วนด้วยค่ะ โทรเบอร์084นะคะ321 1954 084 321 1954ค่ะ จ้ะ ก็นี่แหละค่ะ สวยงามสวยงามสวยงาม ค่ะ ก็ ขอบคุณที่ลูกค้า ช่วย กดติดตามและดูอยากได้ก็โทรมาได้นะคะ มีทั้งเพนียดนกเขาใหญ่ นกเขาชวานกอีลุ่มนกกวัก ตังบานมีหลายอย่างนะคะ สนใจก็ ถามได้สอบถามคุยกันได้ค่ะ ว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ